ให้ทุกดวงตาได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ ขององค์พระเจ้าให้ทุกชีวิตเปล่งเสียงร้องเพลงบทใหม่
สวัสดีพี่น้องครับกลับมาพบรายการคำพยานนะครับวันนี้เรามีสุภาพสตรีนะครับซึ่งจะเปรียบเทียบแล้วเธอเป็นเหมือนกับนักรบนะฮะฝ่ายจิตวิญญาณ นะฮะประจำสถานีรบหรือว่าสนามรบอยู่ที่อำเภอแม่สายนะครับจังหวัดเชียงรายเธอชื่อว่านะครับคุณหยกมณีพรหมนวลหรือที่ทุกคนเรียกเธอว่าเจยอดนะครับสวัสดีครับเจยอดครับ
ค่ะสวัสดีอาจารย์แล้วก็สวัสดี
เอาละครับพี่น้องครับ
พี่น้องทุกคน
วันนี้เรามาดูว่า เจยอดนะครับมีที่มาที่ไปยังไงนะแต่ก่อนอื่นเจ๊ยอดครับเราก็คุยเรื่อง background นิดเนาะ
อืม
ก่อนที่มาเชื่อพระเจ้านะจริงๆเจ๊ยอดเองก็เป็นคนที่อยู่ในศาสนาเดิม
ค่ะ ค่ะ
และเป็นคนที่เชื้อสายจีนด้วย
เชื้อสายจีนด้วย
นะลองแบ่งปันประสบการณ์นิดหน่อยก่อนมาเชื่อพระเจ้า
ค่ะ ก็ก็เมื่อก่อนก็เคร่งศาสนาเนาะคิดว่าศักดิ์สิทธิ์มากละ
อืม
อ่าทำบุญทำอะไรทำเยอะแยะเพื่ออยากจะให้ชีวิตมันดีแล้วก็จะได้มีสันติสุขในครอบครัว
ครับ ครับ
แต่จริงๆแล้วก็ไม่เลย <laughs> ไม่ไม่เป็นไปตามนั้นมีแต่ปัญหา
อืม อืม ครับ อืมอืมอืม
อ่ายังไม่ได้รู้จักพระเจ้านะเดี๋ยวก็เอ่อ
ครับ
ป่วย
ครับ
อ่า เป็นนู่นเป็นนี่แล้วก็ รู้สึกใจมันก็ไม่มีสันติสุขแล้วมันเหมือนกับว่า ใจร้อนถ้าใครพูดอะไรเนี่ยไม่ค่อยพอใจ ก็คือเหมือนแบบนักเลงคนหนึ่งอย่างเงี้ยอ่ะ
คือเป็น เป็นคนเหมือนกับบุคลิกเหมือนคนที่โมโหร้าย
ใช่ใช่ใช่
พูดขวานผ่าซาก
ใช่ใช่แต่ก็เป็นคนมีความจริงใจแต่คนไหนที่คบกับเรานะนานนมนานเขาก็ยังรักเราคิดถึงเราเราเรามีแต่
ประมาณนั้น อืม อืม
เพื่อนอ่ะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหม
ครับ
ทีนี้มันก็ไม่ไม่ได้ว่ามีแบบสันติสุขอะ เป็นทำธุรกิจอะไรก็รู้สึกจะเรียก
ทำทำธุรกิจอะไรบ้าง
อืมค่า
ในอำเภอแม่สายเนี่ย
ค่าเอ่ออะไรรถหรือใครสั่งซื้อรถเก่ามือสองนะ
ครับ อืม
อ่าแล้วก็ทำผงชูรสบรรจุยี่ห้อของเรา
อ๋อ
อ่าไปขายทางพม่าเชียงตุงไปทาง
ครับ
ประเทศไหนไม่รู้เขาเอาไปใช่ไหม
คือผลิตที่แม่สายนี่เลยมีโรงงาน
อ่าเราเราสั่งจากโรงงานราชาชูรสใช่ไหมฮะแล้วก็เอามาใส่ยี่ห้อของเรา
อ๋อ อ๋อ อ๋อมาใส่ยี่ห้อของเรา
อ่า
แล้วก็ทราบว่ายังมีขายอะไรเม็ดทานตะวันอีก
เม็ดทานตะวันใช่เม็ดทานตะวัน
อันนี้เหมือนกันนะสั่งมาแล้วก็มาบรรจุเป็นยี่ห้อของเรา
เอ่อสั่งอันดิบดิบมาเป็นร้อยๆกระสอบแล้วก็มาทำอ่าก็มามาล้างแล้วก็
เรามาอบ อบแล้วก็สอบ
ทำแล้วก็ขาย
ถ้าพี่น้องเดินเขาเรียกตลาดอะไรนะที่นั่นน่ะไอ้ตรงแม่สายเรียกตลาดอะไรนะ
ค่ะ ตลาดลอยวาว
เอาไดวอล
สมัยก่อนยังไม่ค่อยเป็นอย่างนี้
อืม
อ่า
ก็จะเห็นว่าตรงริมต่างๆนี้ก็จะมีทั้งถั่วปากอ้าแล้วก็ไอเนี้ยใช่ไหมเมล็ดทานตะวัน
อืม ใช่อ่ะ
เยอะมากนะครับแล้วก็มีเม็ดเก๋าลักอีกได้ทำบ้างไหม
ใช่ เกาลักเนี่ยยังไม่เคยทำเพราะว่าเกาลักเนี่ยเพิ่งมามีมาขายก็เพิ่งไม่นานนี่เองประมาณยังสิบปี
อืมก็ถือว่าเป็นกลุ่มนักธุรกิจรุ่นแรกๆของอำเภอแม่สาย
ค่ะ อ่าไม่ว่าจะเป็นเพชรพลอยหรือ
อ๋อ
อ่าก็ก็ทำอย่างเงี้ยเป็นในหน้ามั่งอ่าอย่างเงี้ย
ครับ อืม แล้วเป็นไงธุรกิจเป็นยังไง
ทุกอย่างนะทำทำนะจนแฟนเรานะก็ไม่เคยได้หยุดเหมือนคนอื่นนะ
อืม
ไม่เคยไปไหนแล้วก็ เออมันก็ไม่มีสันติสุขบอกตัวไม่ค่อยได้เจอกัน
มีมีลูกมีลูกด้วยกันกี่คน
คุย เอ่อมีสี่คนค่ะสี่สี่หนุ่ม
สี่คน สี่หนุ่มเลยเหรอไม่มีผู้หญิงเลย
ค่ะสี่หนุ่มไม่มี
โอ้ยสี่คนเลย
ค่ะ
มานะครับแล้วตอนนี้ลูกๆก็แต่งงานมีครอบครัวหมดแล้วหรือไง
โตค่ะ
อ๋อ
มีก็เริ่มมีหลานจะใกล้จะสองคนแล้วค่ะ
อืม แล้วทราบว่าเจ๊ยอดแหมเป็นคนที่เคร่งมากในศาสนาเดิม
ค่ะ ค่ะ
นุ่งขาวห่มขาวเลยไหม
เอ่อก็เคยเคยท่องชินบัญชร
แบบนั้นไหม เคย อ๋อ
ยอดพระกันไตรปิฎกได้ท่องได้หมดคิดว่าจะมีสันติสุข
แล้วถือ เหมือนกับว่าจะเป็นเหมือนในแนวโซนผู้นำเหมือนกับอ่าใครนะป้าเอ็มเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออไม่ธรรมดานะครับ
เมื่อวานฟังดูของป้าเอมก็เออมันเหมือนชีวิตเรา
คล้ายๆเราเลยเนาะ
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับเอางี้จนแล้วจนรอดเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรที่มันพลิกผันทำให้เจ๊ยอดมารู้จักกับพระเยซูอะ
ก็ค้าขาย อ่าแล้วก็ เล่นที่
อ๋อเล่นที่
อ่าก็ไม่อยากเอ่ยชื่อผู้ใหญ่เนาะ
อืม ครับครับครับอืม
ก็ ประมาณสิบสามล้าน
โอ้
ทั้งทุน
ครับ
ซื้อมาขายไปกำไรแล้วก็เขาก็ให้เราฝากไว้ธนาคารอย่างเงี้ยนะฝากพริกอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเออสิบกว่าล้านฝากไว้ก็เดือนหนึ่งก็เอาดอกเบี้ยมาใช้อ่า
ครับอืม เอาดอกเบี้ยมาใช้อืม
เสร็จแล้วพอลูกค้าอ่าสามเดือน สามสี่เดือนมาลูกค้าไม่ผ่อนส่งเขาก็แบบแอบเอาเงินเราไปเลยอย่างเงี้ยสิบกว่าล้าน
ครับ เอาเหรอหมายถึงเงินในบัญชีเราออกไปได้เหรอ
ห้าสิบกว่าล้าน ห้าเขาหลอกมาเซ็นที่บ้าน
โอ้มาเซ็นที่บ้านเราเราไม่ละเอียดรอบคอบ
อ่า อ่าแล้วก็ปากเนี่ยถึงบอกว่าพระตอนนี้มาเป็นลูกพระเจ้าถึงรู้ว่าปากเราเนี่ย
อืม
พูดอะไรมันจะเป็นอันนั้นตอนนี้เนี่ยอะไรที่ลบเลย
เออเออเออ
ไม่อยากพูดไม่กล้าพูดแล้ว
เออเออต้องระมัดระวังเนาะเพราะบางทีก็เตือนในเรื่องปากและลิ้นเนี่ย
ใช่เพราะตอนที่เขา ใช่ใช่ตอนที่เขามาเซ็นอะไรแล้วเขาก็บอกว่าเขารู้ว่าเราเนี่ย ชอบไปนู่นไปนี่ไม่อยู่
อืม
เราฝากไว้ใช่ไหมเขาก็บอกว่าเออให้เราเซ็นแล้วก็ให้แฟนเซ็น
โอ้
ค้ำด้วยเราบอกว่าเซ็นทำไมเซ็นเพื่อให้แฟนรู้ด้วยว่าเรามีเงินอยู่ไว้แล้วก็เผื่อปรับ้ดอกเบี้ยเขาโกหกเราอย่างนี้
โอ ครับมาพี่น้องนี่ก็อย่างนี้ก็ตามเงินและทำเป็นของพระเจ้าเราไม่ซีเรียสนะครับในช่วงเวลาหนึ่ง
ใช่ใช่เมื่อก่อนนี้ก็ทุกข์ใจนะ
อ่าอ่า
วันๆคิดอยากจะฆ่าพวกนั้นเหมือนกันนะ
หมายถึงว่าโกรธมากแค้นมากนะ
โกรธฮะ ขึ้นลงขึ้นหลาน
คือ
ขึ้นศาลนะเกือบยี่สิบปีสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีตอนนี้คือยี่สิบปีกว่าก็จบแล้วยอดก็ไม่เสียดายเมื่อก่อนในแค้นร้องไห้อยากจะฆ่าเคยกินคิดกินยาตาย
อ่า โอ้ โอ
เพราะเหมือนกับว่าเราเอาเงินก้อนเนี้ยไปซื้อความทุกข์ไปซื้อความครอบครัวแตกแยกเมื่อก่อนครอบครัวเราก็น่ารักเรายังเป็นเป็นตัวอย่างเวลามีใครมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเราไปเตือนไปพูดแล้วก็หนุนใจใช่ใช่
้ อืม อืม เรายังคอยหนุนใจกลบเกลื่อนให้คนอื่นนะไก่เกลี่ยประมาณเนี้ยเออ
เออเป็นหนุนใจคนใช่ใช่เป็นคนชอบไกล่เกลี่ย
เออ
อ่า
แต่แล้วจนแล้วจนรอดจริงๆตอนนั้นเจ๊ยอดมีเพื่อนเป็นคริสเตียนบ้างไหม
มีแต่ไม่เคยมีใครมาประกาศให้เรา
อ๋อเขาไม่ประกาศเราเราเลย
อ๋อไม่เคย
เพราะเขาดูจากบุคลิกแล้วอะไรแล้วนี่นะใช่ไหม
เออก็เราเข่งมากอะนะ
อ๋อเคร่งมากแล้วค่อนข้างนิสัยนักเลง
อ่า ใช่แล้วก็แบบว่าอืมเห็นอะไรไม่ต้องพูดเลยเราถวายก่อนเลยอย่างเงี้ย
นะ อืม
ตอนนี้ก็เป็นคริสเตียนก็เป็นนั้นเราก็คิดว่าเมื่อเมื่อก่อนเราทำอะไรมาเยอะแยะทำถนนทำอะไรนะ
แล้วรับเชื่อยังไงรับเชื่อเมื่อไหร่ยังไง
ตอน รับเชื่อก็มันมัน
กับใครอ่ะยังไง
ทุก มันคือเรื่องมันก็ยาวนะแต่เอ่อมันเป็นว่าลูก
อ่าอ่า
ลวนเอ่อ พ่อของลูกเนี่ยไปไปมีอ่ากิ๊กหรือไม่น้อยเนาะ
ออกไปไปไปมีภรรยาคนอื่นอ่าอ่าอ่า
ค่ะค่ะ แล้วก็บ้านเราเนี่ยชื่อเสียงดีใช่ไหมเขาก็แบบหลอกใช้แฟนอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
เออโอนเงินเข้าบัญชีมั่งหรืออะไรเงี้ย
ครับครับครับโอเค
เสร็จแล้วก็ตอนหลังมาก็เอ่อถูกจับลูกเราก็กำลังจบได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
อืม
อ่ะอีกสองเดือนจะรับปริญญาอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ก็ พ่อจะไปเชียงใหม่แบบยืมเงินไปลงทุนใช่ไหม
ครับ
ไปแล้วก็พอดี อีกวันหนึ่งพ่อจะไปให้ลูกไปรับ พอขับรถไป มีคนโทรเข้ามาว่าเออจะโอนเงินบ้านเราได้รับแลกโอนเงินด้วยนะ
อ๋อรับแลกโอนเงินด้วยอืม
อ่าเวลาเราส่งของไปทางพม่าใช่ไหมเงินเราจะออกทางนู้นเราก็จะตามหาคนค้าขายเพชรพลอยหรืออะไร
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าแล้วก็เอาเงินไทยให้เราที่นี่แล้วก็
ครับ
ไปเอาเงิน พม่าที่นู่นให้เขาอย่างเงี้ย
ครับครับ
อ่าหลังจากนั้นก็แฟนกับลูกก็โดนจับก็ ยายก็เลย
อืม คือคือพูดพูดง่ายว่ามันมันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย
บ้ารู้หมอมาก
ที่ที่รับรับแลกโอนเงินเนี่ยพวกเนี้ยอ่า
มันก็ไม่ ใช่แต่ ยุคนั้น
เพราะว่าผมเคยสัมภาษณ์ผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ที่
เขาบอกว่าฟอกเงินเขาบอกว่าฟอกเงินเราก็ไม่รู้
ที่ที่ไต้หวันก็แบบนี้เออประมาณเนี้ย
เออแฟนเราก็บอกว่ามันก็คิดว่าได้กินสองบาทสามบาทอะไรอย่างเงี้ย
เออสุดท้ายก็ถูกจับ
อืม
เอาละครับเจ๊ยอดครับ เรื่องที่เล่ามาเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบอยากจะรู้ละ ว่าแล้วเจ้ยอดมาเจอหรือมารู้จักกับพระเยซูได้ไงอ่ะ
ก็มีผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งชื่อพี่แป๊วหรือพี่วันอะไรเนี่ยนะ
อ่าอ่าอ่า
ชื่อเล่นแป๊วก็มาประกาศ
ครับ
ยอก็เลยยังลังเลอยู่นะตอนแรกก็เอ๊ะพระเยซูช่วยได้จริงเหรอ
อืม
แล้วก็เลยถามว่า คนที่อยู่ในคุกก็ช่วยได้เหรอเขาได้คนตายยังฟื้นเลยนะเจ๊ยอก็เลยเชิญไปที่บ้านเลยทีนี้
มาเชิญผู้หญิงคนนั้นไปที่บ้านเราเลย
อืมอ่าบ้านที่กรุงเทพ
อ๋อที่กรุงเทพ
ก็เขาก็เลย อ่านำยอดเชื่อให้อ่ะเขาก็ให้ยอดเล่าฟังนิดหน่อยเล่าเสร็จแล้วก็ก็ร้องไห้เขาก็เลยนำเชื่อรู้สึกตั้งแต่รับเชื่อพระเจ้ารู้สึกเหมือนกับว่าก้อนหิน อะไรที่ทับอยู่หน้าอกเราเนี่ย มันออกไปหมดเลยมันเบาอะเหมือนกับว่าเราไม่กลัวอะไรเลย
อืมอืมอืม
ตอนแรกเนี่ยนะกลัวว่าเอ๊ะอย่างงี้อย่างนี้แล้วก็ฉันจะถูกจับไปด้วยกับลูกฉันไหมเนี่ย
ไม่ตอนตอนนั้นอยู่บ้านกรุงเทพอยู่กี่คน
อืม เอ่อยอดก็ขึ้นขึ้นล่องล่องอาจารย์
อืมอืม
บ้านที่กรุงเทพเนี่ยแฟนมันอยู่กับ
ไม่สถานการณ์ตรงนั้นที่คุณป้ามาที่บ้านเนี่ยอยู่กี่คน
อะไร อืมยอดอยู่คนเดียวส่วนมากลูกๆก็ไปเรียนไปนี่กันก็ไม่ค่อยได้เจอ
อ๋ออยู่คนเดียว อ่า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  ก็ทุกคนไม่รู้ว่าวันนั้นเอ่อเจ๊ยอดรับเชื่อพระเยซู
เชื่ออ่า
ไม่รู้
อ่าไม่รู้แล้วก็ยังไปบอกลูกในคุกอีก
อ่า อ๋อเหรอ
อ่าอ่าอ่า
แล้วตกลงว่าเรารับเรารับเชื่อแต่วันนั้นผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงคนนั้นตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่
แล้ว แล้ว ชื่อชื่อป้าแป๊วมีมีมีพี่แป๊วเขาอยู่ความหวัง
มีชีวิตอยู่อ๋อ อ๋ออยู่คริสตจักรความหวังนั่นแสดงว่า
อยู่กับอาจารย์นิมิต
เราก็มีโอกาสไป ที่คริสตจักรความหวัง
อ่าแล้วก็เกิดมันก็เกิดจากที่นั่นจริงๆคนในแม่สายนี่รู้จักเราดีเขาไม่เคยประกาศเข้ากาชาดด้วยกันทำอะไรเขาไม่เคยประกาศแต่หลังจากยอด
อืม
เชื่อพระเจ้าแล้วก็ที่นู่นโทรมาบอกว่า
อ่า
เอ่อรู้จักคนที่ชื่อยอดไหมแต่นี่เขาเป็นลูกไม่ได้เขาก็เลยตื่นเต้นในคนแม่สายโอ้ย
อ๋อคนไม่ตายแล้วตื่นเต้นโอ้ใครจะไปคิดว่าเจยอดจะมาเป็นคริสเตียนใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่เขาก็มาแกล้งมาบ้านเราเมื่อก่อนเรายังเปิดร้านอาหารลูกชายคนที่สามอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ดูแลรีสอร์ทเนี่ยยอดเนี่ยก็วิ่งกรุงเทพ
อ่า อ่า
เข้าคุกออกคุกไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ดู
อ่า โอเค
เนี่ยเสร็จแล้วก็เขาก็มารอ ยอดก็กลับยอดไปที่นู่นยอดก็ไปโบสถ์ไปบังเอิญไปเจอคนที่ยอดเคยช่วยเหลือเขาเมื่อก่อนอ่ะ
อืม อ๋อ
ที่เขา
อยู่ไปไปอยู่ที่โบสถ์นั้นด้วย
เออเขาพาไปที่วัดที่ไหนไม่รู้ไปเจอเขาก็ดีใจไง
อ่า
สงสัยก็เป็นเพราะคำอธิษฐานพวกเขา
อ๋อ
อธิษฐานยอดก็เลยได้รับใจ
คือแน่นอนว่าทุกคนที่รู้จักเจยอดที่เป็นคริสเตียนเนี่ยทุกคนก็อยากจะมาเป็นคริสเตียนนะครับแล้วมีโอกาสบางครั้งบางคนอธิษฐานเผื่อ
ใช่ อ่า
ใช่ไหมฮะ
คนกลุ่มนั้นน่ะโอ้โหยอดก็มีมีความสุขมากเลยร้องไห้อยู่ที่นั่น
อืม
เออเขามาอธิษฐานลุมอธิษฐานให้เราว่ามันมีสันติสุขเราก็คิดว่า
ครับ
<laughs> ลูกเรากับสามีเราไม่ตายแล้วตอนนี้เนี่ยมันยังไงมันต้องได้ออกอะไรในคิดอย่างนี้อาจารย์
อ่าอ่า คือรู้สึกมีมีมีความหวังใจแล้ว
มีความหวังใจฮะ
อ่ามีความหวังใจแล้ว
ตอนแรกเนี่ยไม่มีเพราะว่าไปหาทนายคนไหนก็เรียกสิบล้านกี่ล้านช่วยได้เราบอกว่าถ้าช่วยได้นะเอาบ้านฉันไปเลยทั้งหมดถ้าฉันไม่ให้มายิงเลย
อืม อืม
ไม่เชื่อใครแล้วไง
อืม
ไม่มีเงินที่จะจ่ายแล้วใช่ไหม
อืมอืมแล้วสรุปตกลงสรุปคดีความเป็นยังไงอ่ะ
โอ้ทำไมถึงมาเชื่อพระเจ้าตอนแรกเชื่อแล้วก็ยังไม่ได้อันนี้นะแต่ก็พอดีมันอยู่ใน แดนประหารเลยอาจารย์
เหรอ
อ่า อ่าศาลฎีกา อ่าศาลอุทธรณ์นะศาลอุ
หมายถึงว่าถูกตัดสินประหารชีวิตเหรอ
ใช่เอ่ออยู่ไปสองปีกว่าแล้วก็ ออกมาออกมาประมาณสองปีไปเปิดร้านอาหารที่ เก้าหางที่รามอินทรา เออถึงเวลาศาลอุทธรณ์ไปฟังศาลอุทธรณ์ของพ่อเขา กับถูกประหารชีวิตโอ้ยอดน่าจะเป็นลม
อืม
ฮะยอดก็สู้
หมายถึงว่าทั้งทั้งทั้งสามีและลูกลูกถูกตัดสินประหาร
ถูกประหาร ลูกชายเนี่ยยังได้ออกมาพักหนึ่ง
อ๋อ
ศาลขั้นต้นได้ออกมา
ครับครับครับ
ประมาณสองปีแล้วก็
อืมอืม
ศาลอุทธรณ์สั่งประหารแฟนเนี่ยไม่ได้ออก
โอเค อืมอืม
ยอดก็เลยตัดสินใจเชื่อพระเจ้าจริงๆแล้วก็
อืม
ไปเยี่ยมลูกก็จะเขียน
ครับ
แล้วก็บอกว่ามาม่าเป็นคริสเตียนแล้วนะพระเจ้าช่วยได้นะอะไรเงี้ยนะ
อืม อืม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 
ก็นำลูกพูดถึงเรื่องพระเจ้า
อืม
เวลาเอาเสื้อผ้าไปให้ลูกก็เขาไม่เอาอะไรให้ยก็จะเขียน
อ๋อเขียนข้อคัมภีร์เนี่ยหรือเปล่า
สอน เอ่อสอนสอนสารภาพพูดอะไรเอ่อเขียนเรื่องพระเจ้าอะไรๆให้มัน
อ๋อ คือเขียนไว้ในเสื้อเพราะว่าเอกสารเอาเข้าไปไม่ได้อืมอืม
เอาเอาเอาเสื้อเอาเสื้อ แต่ถ้าไปกับทนายบางครั้งก็เอาเข้าไปได้
อ๋ออ๋อ
แต่ถ้าเป็นเรื่องพระเจ้าเรื่องอะไรเขาไม่ค่อย
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจครับอืม
ให้อย่างเงี้ยแล้วก็ ลูกไม่ต้องกลัวอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
ก็สาเหตุก็ หลังจากที่ลูกก็คิดว่า มีความหวังนะแต่เขาก็ไปเห็นที่หนึ่งคริสเตียนบางคนอยู่ในนั้นอยู่อยู่อยู่ด้วยกันอยู่อยู่อยู่ก็หายไปเอาไปประหารลูกก็เลยคนโตนั่นนะมันก็เลยยังไม่อยาก
ครับ
อันนี้แต่คนที่ต่อต้านยุคมากๆนะคนที่สองที่สามเนี่ยตอนนี้เขาก็เป็นลูกพระเจ้ารักพระเจ้ามากยก็ดีใจ
อืม ครับ ก็สรุปว่าก็ของพระเจ้านะในสิ่งต่างๆที่ผ่านมาพี่น้องครับเดี๋ยวพักตรงนี้สักครู่เดี๋ยวมาอยู่ในช่วงสุดท้ายนะครับถึงช่วงพระพรว่าทำไมหญิงผู้นี้มาบุกเบิกนะครับคริสตจักรที่ชื่อว่า
ความเชื่อพระเยซูคริสต์
ครับเดี๋ยวสักครู่กลับมาพบกันครับ
ให้ทุกดวงตาได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ ขององค์พระเจ้าให้ทุกชีวิตเปล่งเสียงร้องเพลงบทใหม่ ถวายจอมราชา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์
เอาละครับพี่น้องครับเรากลับมาในช่วงสุดท้ายนะครับเป็นช่วงแห่งพระพรเป็นช่วงที่เกินความเข้าใจนะครับจากวิกฤตของชีวิตที่ผ่านมาเป็นเหตุให้เจยอดนะครับมาอยู่ในจุดนี้ และได้บุกเบิกนะครับก่อตั้งคริสตจักรขึ้นนะครับเจยอดครับตอนที่ผมเข้ามาที่นี่เนี่ยจริงๆแล้วที่นี่มันเหมือนกับเป็นอะไรเป็นรีสอร์ท
ค่ะ
มันเป็นยังไง
เมื่อก่อนเป็นรีสอร์ทแล้วก็เคยให้คนอื่นเช่าชื่อโชคดีราตรีรีสอร์ทหลังจากนั้น
อืม
ยอดก็เอากลับมา
ครับ
ทำเอง
มาทำเอง
ก็อยากใช้ชื่อว่าชาโลมเพราะว่าชาโลมหมายถึงพระเจ้าแห่งสันติสุขอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องการให้คนอื่นได้อ่าน
อ๋อ ครับ
แล้วก็เพื่อเขาจะได้มีสันติสุข
ครับแล้วคริสตจักรล่ะคริสตจักรชื่อว่าคริสตจักรความเชื่อ
ความเชื่อพระเยซูคริสต์
ใครเป็นคนตั้งอะครับ
ก็ยอดก็ตั้งเองยอดอยากให้คนอื่นรู้จักพระเยซูเป็นพระเจ้าแท้ก็เลยไม่อยากใส่ชื่อนู่นชื่อนี่เมื่อก่อนมีคนมาบอกคนนึงให้ใส่เป็น
อืม
ความเชื่อนิรันดร์ยอดวันนิรันดร์นิรันดร์อะไรไม่รู้ยอดอยากให้รู้จักพระเยซูไปตรงๆค่ะค่ะ
คืออย่างน้อยให้มีชื่อพระเยซู นะว่าคริสตจักรนี้มีความเชื่อพระเยซู
ค่ะ
นะครับและไม่พอพี่น้องครับด้านหลังขึ้นไปบนเนินข้างหลังเนี่ยกำลังก่อสร้างเป็นอาคารใหม่
ค่ะก็เมื่อก่อนก็เป็นห้องพักสองหลังได้รื้อไป
อ๋อ
อันที่รื้อไปนั่นก็เมื่อก่อนเป็นห้องพักในคืนใหญ่อย่างเงี้ยก็คืนนึงก็หลายพัน
อืมอืม
ก็เอาถวายให้พระเจ้า
ครับ
อยากให้คนแถวนี้หรือคนที่ มีความทุกข์ใจหรือมีปัญหาอะไรแก้ไขไม่ได้ก็เชิญมาที่พระเยซูมาที่นี่
อืม อ่าคือคืออย่างน้อยให้ให้คริสตจักรในชุมชนเนี่ยตรงนี้เขาเรียกชุมชนอะไรอ่ะ
อ่า อ่าผาแตกใหม่
ผาแตกใหม่
ค่ะหลังโรงพยาบาลแม่สาย
ก็อยู่ในอำอำเภอแม่แม่สายเนี่ยเนาะ
อ่าหลังโรงพยาบาลแม่สาย
ครับบอกพี่น้องครับก็ฝ่ายฐานเผื่อด้วยเนาะ
ค่ะ
สำหรับอาคารหลังใหม่ที่มันก่อสร้างและยังขาดงบประมาณนะถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ๊ยอดได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วงท้ายรายการเราก็ขึ้น
อ่า ค่ะ ได้ค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ
ขึ้นเบอร์เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้เพื่อติดต่อนะครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่าเจ๊ยอดมีนิมิตอะไรบ้างเกี่ยวกับที่นี่
มีนิมิตคืออยากจะทำให้มัน ใหญ่แล้วก็ให้คนได้เข้าเยอะๆตอนนี้ที่นี่เข้าได้ก็บางทีมีสมาชิกหรือคนอื่นมาเยี่ยมเยียนสี่สิบกว่าคนก็แน่นอย่างเงี้ย
อืมอืม
นายกก็เลยอยากมีนิมิตไว้ที่เจ็ดแปดปีที่อยู่ในสมองเนี่ยนะ
ครับครับ ครับ
ตอนเชื่อพระเจ้าใหม่ๆก็ให้เด็กคนหนึ่งช่วยเขียน
อืม
ให้
โอเคนิมิตของเรา
เอ่อเขียนนิมิตว่ามีแบบไหมที่
อ่าอ่า
แล้วก็อยากให้คนได้รับความรอดเยอะๆ
อ่า
ใครเจ็บป่วยบางทีที่โรงพยาบาลเขา ไม่หายไม่อะไรเงี้ยมาที่นี่
ก็พามาที่นี่
เราเชื่อเรานำเขาเชื่อ
อ่าอ่า ครับ
อธิษฐานให้เขาเขาเป็นมะเร็งหมอบอกว่าเขาจะตายแล้วให้กลับไป
อืม อืม
เขาก็ไม่ตาย
อืม
เขาก็มาเชื่อพระเจ้า
ครับครับแล้วก็
แล้วเราเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้ายิ่งใหญ่
อ่า อืม
พระเจ้ามีมีชีวิตสัมผัสได้ยอก็เลยมีคนมาขอซื้อยอก็ยังไม่อยากขาย
ครับ อืม มาถึงซื้อที่นี่ทั้งหมด
ฮะ
อ๋อ
จะให้แปดล้านสิบล้านก็ไม่อยากขายทั้งๆที่เราลำบากไม่มีเงินแต่ยอดเชื่อว่า
อืม
พระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้ง
เอเมน
ลูกพระเจ้า
อ่า
ก็เลยอยากจะให้คนอื่นที่ท้อแท้เป็นคริสเตียนแล้วท้อแท้แล้วก็หลงหายกับพระเจ้า
ครับ อืม อืม
แต่ละคนที่มาที่นี่นี่ไม่เข้าโบสถ์สิบปียี่สิบปีก็มีอย่างเงี้ยนะ
อืม
ก็ตอนนี้ก็กลับเข้าพระเจ้าแล้วยกก็เลยไม่อยากไปจากตรงนี้
ครับครับ อ่า
ซึ่งชาวบ้านแถวนี้ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้รู้จักพระเจ้าแต่เขาก็รักเราเขาก็บอกเจ้ายอดห้ามไปที่ไหนห้ามขายไปที่ไหนเราเป็นคนที่ปรึกษาให้คนอื่นด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ ครับครับแล้วเท่าที่รู้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะมีเอ่อ แบบคนไทยธรรมดาเท่านั้นแต่ยังมีเอ่อพี่น้องชนเผ่า
หลายเผ่า อ่า
มีเผ่าอะไรบ้างที่มาร่วมนมัสการที่นี่
เออลาหูอาขาคนจีนไทยใหญ่อะไรเงี้ยมีค่ะ
แล้วพี่น้องพม่าก็มาเหมือนกัน
พม่าก็มี
เพราะเวลาเวลา
พม่าก็เป็นลาหูเหมือนกันนะคนที่มาช่วยสอนที่นี่ก็เป็นชินแล้วก็พูดพม่ากับภาษา
อืม แล้วแล้วเวลาเวลาเทศนานี่ก็ต้องมีมีล่าม
ก็มีล่าม
อืม
มีสมาชิกคนหนึ่งเขาก็เป็นล่ามให้ชื่อชีล่าฮะ
เป็นล่ามให้อ๋อก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ
ฮะ
ก็เป็นว่าพี่น้องถ้าหากว่าแวะมาที่แม่สายเนาะ
ก็มาพักได้ค่ะ
ก็ แวะมาพักที่นี่นะครับมาเยี่ยมเยียนนะเจ๊ยอดได้นะครับ
ค่ะ
ทางรายการต้องขอบคุณเจ๊ยอดมากนะครับ
ค่ะ
นะฮะนะครับที่มีโอกาสได้มาให้คำพยานพี่น้องถึงแม้เป็นช่วงสั้นๆนะครับแต่อย่างน้อยเห็นว่าผู้หญิงคนหนึ่งนะครับถึงแม้เจอวิกฤตมามากก็ตามแต่เมื่อถ่อมใจลงและยอมเป็นอุปกรณ์ของพระเจ้าพระเจ้าสามารถใช้การได้
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นอยากหนุนใจและท้าทายพี่น้องครับอธิษฐานเผื่อนะครับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
อ่า หมู่บ้านผาแต้มไป
อ่านะครับแล้วก็ถ้าแวะมาก็อย่าลืมนะฮะเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของเจ๊ยอดไว้ถ้าท่านใดนะครับมีภาระใจอยากจะมีส่วนในการถวายในการสร้างตัวอาคารนะครับเดี๋ยวก็คุยกับเจ๊ยอดทางโทรศัพท์ก็แล้วกัน
ค่ะ
ส่วนวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะผมกับเจ๊ยอดนะครับก็คงต้องทิ้งท้ายไว้เท่านี้นะครับกลับมาพบรายการคำพยานได้ใหม่ในตอนต่อไปนะครับเจ๊บอลครับสวัสดีครับ
ความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมน ทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า